เขารถมาแล้วก็บอกว่าจะมาเจาะน้ำถวายหลวงพ่อ ก็บอกเอาตรงไหนดีหลวงพ่อไปชี้ เอาทางนู้นถ้าจะเอาน้ำเอาทางนู้นน่าทำไปมาไปมา ตรงนี้หลวงพ่อง่ายดี แอ่งน้ำก็มีเขาบอก รถอบตวิ่งน้ำ2 เดือนเดือนละวันละ2 เที่ยว3 เที่ยวก็มี
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจ้างกันยังไงเราก็ไม่รู้ เอ๊ะก็งงว่าเอ๊ะธรรมดาเจาะน้ำมันต้องมาฝังแป๊บฝังอะไรให้เราทำไมเอาไอ้นี่กบไว้เฉยๆทิ้งรูไว้เฉยๆ
แล้วทิ้งรูไว้อย่างนี้เฉยคือ หลวงพ่อผิดสังเกตไหมว่าผิดสังเกตอะไรบ้างมันไม่ใช่เจาะบาดาลธรรมดา
ก็ผิดสังเกตว่ามันมีเดี๋ยวมันมีด็อกเตอร์มีฝรั่งมีญี่ปุ่นอะไรมา รถตู้4 คัน5 คันบางทีมาจอดเป็นแถวแล้วเขาก็มีน้ำยงน้ำยาอะไรมาหยอดดู
ภายในวัดป่าแห่งนี้นะคะนี่คือจุด1ใน200ท่อค่ะที่เมื่อ2 ปีก่อนนั้นมีบริษัทเอกชนเข้ามาทำการขุดเจาะโดยอ้างว่าเข้ามาเพื่อหาแหล่งน้ำบาดาลค่ะแต่จากการดูความลึกของท่อที่เจาะนะคะแต่ละท่อนั้นไม่ต่ำกว่า200 เมตรค่ะอย่างท่อนี้เดี๋ยวเราจะลองหย่อนหินลงไปนะคะแล้วก็ฟังเสียงความลึกค่ะ
แรงดันลมที่ดังขึ้นจากหลุมปริศนาแสดงให้เห็นถึงความลึกไม่ต่ำกว่า 200 เมตร หลุมนี้ถูกเจาะขึ้นภายในวัดถ้ำโพศรีนวล ตำบลลำสมพุง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พระครูสมุเขียวฐานากาโรเล่าว่า
นี่เขาเก็บไป200 เมตร
ช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา มีกลุ่มคนนำเอกสารมาให้เซ็น โดยบอกว่าจะมาขอเจาะสำรวจแหล่งน้ำบาดาล
ต้องไปทางนู้นสว่างสว่าง
ใช้เวลาขุดเจาะนานกว่า 2 เดือน ก่อนจะพากันขนย้ายเครื่องจักรขนาดใหญ่ออกจากวัดยามวิกาล
ของใครก็ไม่รู้เขาบอกว่าเจาะน้ำบาดาลก็เซ็นให้เลยแล้วมันดีใจไม่ต้องไปจ้างเขาเป็นแสน <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ดีใจลืมอ่านเลย
ผมไม่ต้องอ่านก็ทำที่แบบว่าเจาะน้ำบาดาลเลยเขาเจาะตรงนั้นเจาะตรงนั้นเขาก็อ้างมาตลอด
เข็นนะคะ
เครื่องเจาะไม่ใช่รถยนต์นะ
ค่ะ
เอาเครื่องมาตั้งเลยเครื่องนี้มันจะเครื่องเดียวในประเทศไทยนี่มั้งเครื่องนี้
ดังไหมคะหลวงพ่อดังไหมคะเครื่องดัง
นะ ดังกุ้ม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 ทั้งวันเลย
แล้วหลวงพ่ออยู่วัดยังไงอะ
ก็อยู่อย่างนี้แหละนอนนี่
เสียงดังมีฝุ่นมีอะไรไหมคะ
กลางวันกลางวัน ไม่มีฝุ่นไม่มี
มีแต่เสียง
พอมันใช้น้ำยิงเข้าไปด้วยเจาะ พอมันไปตกโพรงน้ำก็หมดหมดมันก็ตึงเรียกน้ำอบต
แล้วใครมาส่งน้ำคะ
อบตมาส่ง
วันละกี่คันรถคะ
วันละเที่ยวก็มี2 เที่ยว3 เที่ยวก็มี
ตลอด2 เดือนเลย
ภาพถ่ายระหว่างการขุดเจาะของกลุ่มคนต่างชาติกว่า 20 คน และแท่งหินขนาดความลึกตั้งแต่ 50 ถึง 195 เมตร คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่พระครูยังเก็บไว้เพื่อรอคำอธิบายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงที่มาของการเจาะสำรวจ เพราะจนถึงขณะนี้วัดยังไม่มีน้ำบาดาลใช้ตามที่กล่าวอ้าง การเข้ามาขุดสำรวจแหล่งน้ำในวัดที่อยู่ห่างจากชุมชนกว่า 5 กิโลเมตร สร้างความเคลือบแคลงใจให้กับชาวบ้านมาตลอด 2 เดือนที่พบว่ามีรถบรรทุกน้ำของอบต.ลำสมพุงคอยส่งน้ำเพื่อใช้ขุดเจาะไม่ต่ำกว่าวันละ 3 รอบ รวมถึงเศษแท่งคอลีนจำนวนมาก ชี้ให้เห็นว่าการสำรวจครั้งนี้คล้ายการสำรวจแร่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิจิตร
แบบว่ามาเจาะแล้วก็เป็นอยู่สภาพเนี่ย จักมีบ่มีหรือยังไงก็บ่ได้ให้ความกระจ่างอะไรชาวบ้าน
ทิ้งไว้อย่างนี้เลย
จ้ะคือจะมาเจาะแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยทำให้ชาวบ้านสงสัยว่ามาเจาะน้ำบาดาลหรือมาอะไร ยังไงมันก็น่าจะแบบว่าเจาะลงไปแล้วไม่มีมันก็น่าจะมีแจ้งให้ชาวบ้านรู้ว่ามาเจาะแล้วมันไม่มีน้ำหรือยังไงกันก็น่าจะบอกเหตุผลตรงนี้
จากการสอบถามชาวบ้าน2ตำบลในอำเภอมวกเหล็กคือตำบลลำสมพุงและตำบลลำพญากลางทราบว่าช่วงปี 2555 เริ่มมีการเข้ามาของกลุ่มคนแปลกหน้าเข้าเจาะสำรวจในพื้นที่มากกว่า 200 จุด แต่ละจุดมีระดับความลึก 200-300 เมตร เมื่อทีมข่าวตรวจสอบหลุมที่ชาวบ้านบอกว่ามีการนำชื่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาปิดบังไว้โดยป้ายระบุเป็นบ่อสังเกตการน้ำบาดาลแต่เมื่อชาวบ้านเคยขอใช้น้ำประปาจากจุดที่ขุดหน่วยงานรัฐกลับไม่ยอมให้ใช้งาน
คือตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเป็นการสำรวจน้ำบาดาลตามที่เขาอ้างมานะคะแต่ขั้นตอนที่เราไปดูที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยรอบเหมืองเนี่ยมันเป็นบ่อลักษณะเดียวกัน แล้วขั้นตอนความลึกเนี่ยประมาณเดียวกัน ซึ่งการสังเกตน้ำบาดาลเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันน่าจะมีแต่ที่เนี่ยมันไม่น่าจะต้องสังเกตถึงประมาณ200บ่อขึ้นไปอย่างนี้ไม่น่าใช่ค่ะสิ่งที่เราเดินคัดค้านมาเนี่ย วันหนึ่ง ซึ่งอันใกล้นี่แหละเรามองว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนเรื่องสิทธิที่ทำกินอันดับแรกเลยค่ะเป็นรูปธรรมแล้วเวลานี้ชาวบ้านโดนเรื่องกฎหมายป่าไม้ เข้ามาแล้วก็สปก.กำลังมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของสปก.คือมีการอนุมัติให้เอาไปทำเหมืองแร่ในจังหวัดอื่นก็จริงแต่เรากำลังมองว่าขั้นตอนนั้นจะเกิดขึ้นที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ
การมาสำรวจแร่เมื่อปี 2555 ยังไม่มีชาวบ้านรับทราบจนเมื่อปี 2556 พบมีหนังสือกลุ่มนายทุนของบริษัทฟ้าร้องเข้ามาในพื้นที่จริงโดยยังไม่มีเอกสารขออาชญาบัตรพิเศษเพื่อการสำรวจแร่แต่อย่างใด นอกจากนี้ยังพบเอกสารบริษัทฟ้าร้องยื่นคำขอต่ออุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรี 7 แปลงรวมเนื้อที่กว่า 65,000 ไร่ ทั้งนี้จังหวัดสระบุรีและลพบุรีถือเป็นจังหวัดที่อยู่ในแนวเขตที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมีแร่ทองคำเช่นเดียวกับจังหวัดเลยจังหวัดพิจิตรและเพชรบูรณ์โดยเฉพาะพื้นที่3ตำบลในอำเภอมวกเหล็กกำลังตกเป็นที่หมายตาของกลุ่มทุนหวังเข้ามาทำประโยชน์โดยเชื่อว่าลึกลงไปจะมีแร่หลายชนิดโดยเฉพาะแร่ทองคำ เอกรินทร์ศรีโยธีถ่ายภาพนันทพรทวระ TNN24 รายงาน